สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคยกันในเกม Code Geass การปฏิวัติของ Lelouch Lost Stroies นะครับ มีใครเคยคิดว่ามันจะเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์น่ารักใสๆแบบสีชมพูไหม เอาจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ จนกระทั่งข่าวของอีเวนต์ล่าสุดออกมานะฮะ ไม่มีใครเคยคิดว่ามันจะเป็นอีเวนต์ภาคต่อนะฮะ โดยปีที่แล้วเนี่ยไออีเวนต์ Code Black อ่ะผมจำได้ว่ามันไม่ได้ออกวาเลนไทน์นะ มันออกช่วงไหนสักเดือนหนึ่งแหละ แต่ว่าผมจำไม่ได้นะ ต้องขออภัยด้วย แต่ไม่เป็นไร แต่เราจะมาพูดถึงอีเวนต์ Code Black ภาคต่อแล้วกันนะครับ ที่มันจะมาในวันที่ 8 กุมภาที่จะถึงนี้นะครับ หลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่าย 3นะฮะ ซึ่งภาคต่อเนี่ยมันจะมีชื่อว่าคอนเสิร์ตที่ร้อนระอุศึกปะทะระหว่าง Code Black นะครับ ก็มันจะเป็นเกี่ยวกับการแข่งขันการประกวดของ Code Black ด้วยกันนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมาคร่าวๆนะฮะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องอ่านเนื้อเรื่องย่อให้ฟังก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะซึ่งไหนดูดิอีเวนต์นี้เนี่ยตัวแจกเนี่ยจะเป็นตัวของมิเลที่เป็นมือกลองของวง Code Black นะครับ โอเค มี login bonus ด้วยนะ แล้วก็มีภารกิจอีเวนต์นะ นี่ไง นี่คือตัวแจกที่จริงๆอ่ะในปีที่แล้วอ่ะผมเคยคิดอยู่นะว่าปกติเวลามีตัวละครที่มี skin อะไรก็ตามเนี่ย มันจะแจก skin ด้วยที่เป็นเอาเหรียญแดงใน arena ไปแลก skin มา แต่ว่ามันไม่มีตัวละครอย่างซูซาคุ Code Black หรือว่าตัวของมิเล Code Black หรือตัวของนีน่าก็ไม่น่าจะมีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามีเป็นตัวกาชานะครับ แต่ว่าตัวมิเลเนี่ยเป็นตัวแจกนะครับ ส่วนตัวกาชาก็จะเป็นตัวของ C2 Code Black C2 Code Black ไม่ได้มาปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ยจะมีแค่ตัวของลูลุช คาเลน แล้วก็ตัวของเชอรี่ที่เป็น Code Black วงแรก ที่ออกมาปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตู้ที่ไม่ควรข้าม เพราะว่าเก่งทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของเชอรี่3ดาวที่สามารถแจกแต้มเท่ากับเจเรเมีย 25 แต้มนะครับ ตัวของคาเลนก็เป็นตัวที่มีโอกาสสุ่มแจก stun ได้ ถึงแม้มันจะไม่ได้ 100% หรือว่าเหมือนกับลูรุชแต่ลูรุชเนี่ยคือพอถึงเวลาที่กำหนดมันจะแจก stun ทั้ง map นะครับก็คือทำให้ ทุกตัวของที่เป็นศัตรูเนี่ย หยุดชะงักไปเลย ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นตัวป่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรข้ามนะครับเพราะว่าลูรุชตัว Code Black เนี่ยมันอยู่2ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมพาคีหรือว่าทีมของโรงเรียนแอชฟอร์ดนะฮะ และในครั้งนี้เนี่ยก็จะมี ตู้ใหม่เนาะแต่ว่าเราจะค่อยพูดถึงตู้ใหม่กันเราจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อก่อนโอเคเนื้อเรื่องย่อมีอะไรบ้างมา ดูสิ โอเคเนื้อเรื่องย่อประมาณนี้นะ เดี๋ยวผม เล่าของภาคที่แล้วแบบ คร่าวๆแล้วกันอันเนี้ยมันจะมี ช่วงย่อหน้าไอ้สองย่อหน้าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับภาคที่แล้วแต่ว่ามันจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ของภาคที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นก็คือที่ฐานทัพโชฟุ อ่ะย้ำก่อนนะเนื้อเรื่องในอีเวนต์เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวข้องกับภาคหลัก ที่เราเล่นอยู่สักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่อง ที่ไม่แคนนอน มันไม่เกี่ยวข้องกับภาคหลักซึ่งมันจะมีรายละเอียดที่อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันงงไหมแต่เดี๋ยวฟังก่อนที่ฐานทัพโชฟุเนี่ยมันจะมี เทศกาล ดนตรีเพื่อการกุศล ทีนี้เนี่ยที่กองทัพบริเตเนียเนี่ยเขาก็เลยจัดงาน ที่ว่าเนี่ยที่ฐานทัพโชฟุ โดยโคเนเลียเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ โคเนเลียเนี่ยได้จ้างวงดนตรีมือโปรมาร้องเพลงใช่ไหม แต่บังเอิญว่าวงดนตรีที่ว่าเนี่ย มันมีเหตุ ด่วนที่ทำให้เขาไม่อาจขึ้นคอนเสิร์ตได้ ซึ่งต้นเหตุเนี่ยก็มาจากหน่วยรบพิเศษนะฮะ ก็คือก่อนที่จะถึงวันขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ย ตัวของเซซิลอ่ะเขาได้เอาของบางอย่างให้ นักร้องวงดนตรีหรือว่าสมาชิกของวงเนี่ย กินเข้าไป แล้วบังเอิญท้องเสียหรือว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลถ้าผมจำไม่ผิดนะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของซูซาคุ ที่เป็นหนึ่งในกลุ่มของหน่วยรบพิเศษเนี่ย ก็เลยต้องออกมารับผิดชอบโดยการหา วงดนตรีอาสา ที่จะมาร้องเพลงเป็นตัวแทนของ วงที่แล้วนั่นแหละเพราะว่าวงที่แล้วมันขึ้นไม่ได้แล้วไงเพราะว่าป่วยหรือว่า ป่วยหรือท้องเสียอย่างที่จางกล่าวไปใช่ไหม ทีนี้เนี่ยตัวซูซาคุก็เลยไปปรึกษาเพื่อนเหล่าคณะกรรมการนักเรียนว่า เนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะก็เลยต้องออกไปหาวงดนตรี อาสาเพื่อจะขึ้นคอนเสิร์ตที่จะถึงนี้ ในตอนแรกลูรุชบอกว่า ถ้าเกิดเราหาโอกาสเข้าร่วมงานที่ว่าเนี่ยก็จะสืบข้อมูลเกี่ยวกับ ฐานทัพโชฟุได้มันจะมีความเกี่ยวข้องนิดนึงแต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันหรอก ซึ่งแน่นอนว่าท่านประธานที่กำลังเบื่อ กำลังจะสนใจ จะทำกิจกรรมที่ว่าเนี่ย ก็เลย คิดจะก่อตั้งวงดนตรีขึ้นมาเฉพาะกิจซึ่งนั่นก็คือตัวของวง Code Black ที่ว่านี่แหละ โดย สมาชิกมีดังนี้นะก็คือ มีลูรุชเป็นนักร้องนำ มีมิเลเนี่ยเป็นมือกลอง แล้วก็มีคาเรนเนี่ยเป็นมือเบส มันจะเป็นกีตาร์ประเภทหนึ่งแต่มันเรียกว่าเบสนะแล้วก็เชอรี่เป็นคีย์บอร์ดนะครับ ซูซาคุเนี่ยจะเป็นมือกีตาร์ นะแน่นอนซูซาคุเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกด้วยนะฮะ และในงานนั้นเองเนี่ยก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ต ก็คือวง Code Black เนี่ยจะเต็มตัวขึ้นคอนเสิร์ตและ เซซิลก็มาอีกครั้งหนึ่ง โดยบอกว่า เห็นว่าเป็นวงเพื่อนของซูซาคุเนี่ยก็เลยทำอาหารมาแจกให้กินก่อนขึ้นคอนเสิร์ตซึ่งนั่นก็คือ ถ้าจะไม่ผิดเป็นขนมเค้กนะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวซูซาคุที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยรีบห้าม กินทันทีบอกว่าพวกตนเนี่ยยังไม่หิว ก็คือใบเบียมนั่นแหละนะช่วยได้ทันเวลารู้สึกว่าตอนนั้นซูซาคุจะไม่อยู่ในวงณตอนนั้นนะเหมือนจะไปส่งรายงานอะไรสักอย่างเพิ่งกลับมานะครับ แล้วตัวมิเลนก็เลยบอกให้ซูซาคุเนี่ย เตรียมใส่ชุดวงดนตรีได้แล้ว แล้วจะขึ้นคอนเสิร์ต ซึ่งแน่นอนว่า ตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยมีหลายคนไม่ค่อยเห็นด้วยที่ตัวซูซาคุเป็นสมาชิกในวง มันมีเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยทำไมวงนี้เอาอีเลเว่นขึ้นคอนเสิร์ตวะอะไรแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า นักร้องนำอย่างลูรุชเนี่ยเขาร้องเพลงกบกระแสที่ว่าได้นะครับก็คือสร้างสีสันให้กับเทศกาล การกุศลได้ดีได้เป็นอย่างดีนะครับ แน่นอนว่าเจ้าภาพอย่างโคเนเลียก็ค่อนข้างพอใจแถมมีเซอร์ไพรส์ตอนหลังด้วยก็คือตัวยูฟี่เนี่ยได้คุยกับ กิลฟอร์ดหรือดอตันไปมาแล้วว่าตัวเองอ่ะจะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยโดยใช้ชุดไอดอลที่เป็นตัวแจกนั่นแหละคือยูฟี่ไอดอลเนี่ยจะเป็นตัวแจกในอีเวนต์คราวที่แล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของลูลุช ก็ได้สืบข้อมูลมานิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับฐานทัพโชฟุ แต่ด้วยความที่มิเลเนี่ยแลจะติดใจกันขึ้นคอนเสิร์ต ที่ผ่านมานะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะทำวงดนตรีต่อไป นั่นแหละคือบทสรุปของอีเวนต์คราวที่แล้วนะครับอันนี้ที่ผมจำได้คร่าวๆนะ เนื้อเรื่องจริงๆก็จะประมาณนี้แหละ โอเคทีนี้ถ้าเกิดเรามาเล่าในย่อหน้าของอีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยก็คือจะเริ่มจากตรงนี้ ว่า เพียงแต่ ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งถัดไปเนี่ยบังเอิญว่าตัวของมิเล แล้วก็ตัวของลูลุชเนี่ย ดันมีปากเสียงกันแบบ ความเห็นไม่ลงรอยกันเฉยๆเลยก็คือทั้งคู่อ่ะจู่ๆ ความเห็นไม่ลงรอยกันนะครับ Code Black ก็เลยแตกแยกเป็น2วงซึ่งมันจะมีวงแรกเนี่ยคือ Code Black Neo โดยมีมิเลเนี่ยเป็นผู้นำวง ส่วนอีกวงนึงเนี่ยจะชื่อว่าชิน Code Black ชินในที่นี้เนี่ยแปลว่า true หรือที่แท้จริงอะไรแบบเนี้ยวง Code Black ที่แท้จริงก็ว่ากันไปนะครับ จะมีลูลุชเนี่ยเป็นหัวหน้าวง การประกวดการแข่งขันระหว่าง Code Black ด้วยกันเนี่ย วง Code Black วงไหนจะคว้าแชมป์ กันแน่นะ อันนี้ย่อหน้าก็จะมีเพียงเท่านี้สรุปก็คือภาค2เนี่ยจะเป็นการประกวดระหว่าง2วงด้วยกันก็คือจะมีวงของ มิเล่แล้วก็วงของลูลุชนั่นเองนะครับ โอเคแล้วอีโบนัสเนี่ยจะเป็นการแจก บัตรพนักงานคอนเสิร์ต หรือว่าตั๋วขึ้นคอนเสิร์ตแล้วกัน ตั๋วขึ้น Backstage Pass Neo ก็จะเป็นวงของมิเล่ โอเคอีเวนต์ภารกิจเนี่ยภารกิจอีเวนต์เนี่ยจะเกี่ยวกับว่าเราเล่นด่านเนื้อเรื่องครบ เล่น battle ครบก็จะได้สกุลได 1,000 เพชร ปกติก็ประมาณ 1,000 เพชรนั่นแหละแล้วก็มีจี้สีดาว กล่องคิ้วสีฟ้าเนาะ ประมาณนี้ ระยะเวลากิจกรรมก็ อันนี้แหละมีอีเวนต์ช่วงครึ่งหลังด้วยเหรอ มี15 ถึง 22เดี๋ยวก่อนนะ ผมขออ่านรายละเอียดนิดนึง เพราะว่าตัวอีเวนต์เนี่ยมันจะเริ่มตอนวันที่8ใช่ไหมนี่มันก็มีเขียนอยู่เนี่ยวันที่8จนถึงวันที่22อ๋อจะมี2ช่วงเหรอ โอเคไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีบอกว่าวันที่15เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ก็คือมีอีเวนต์ login แล้วก็มีภารกิจ มี pick up เอ๊ะตู้มันน่าจะมาพร้อมกันใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูตู้ของ ตู้ใหม่เลยแล้วกันเพราะว่าตู้เก่าเนี่ยผมเคยพูดในอีเวนต์ Code Black ไปแล้วนะครับแต่ว่าตู้นี้เราจะมาพูดถึง Code Black ครั้งที่2กัน โอเค ตู้นี้เนี่ยจะมาวันที่8กุมภาหลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่าย 3เหมือนกัน สิ้นสุดระยะเวลาวันที่22กุมภาเนาะ โดยเป็น4ดาวทั้งคู่เลยก็คือตัวของ C2 มือกีตาร์ปริศนา4ดาวตัว limit เป็นลุคไทนะครับก็คือตัวป้องกันเนาะ โดยส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะเพราะว่า C2 เนี่ย คือชื่อว่า C2 อ่ะ skill ส่วนใหญ่ก็น่าจะเก่งอยู่แล้วไม่ว่าอาจจะเป็นฮิวเด้งก็ได้หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ support กับวง Code Black ก็ได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นครั้งแรกที่มันมีอีเวนต์ภาคต่อ มันจะ support กับวง Code Black ปีที่แล้วหรือเปล่าหรือจะเป็นวงใหม่ไปเลยเพราะว่า อาจจะเป็นวง Code Black Neo อะไรแบบนี้ตามเนื้อเรื่องเนาะซึ่งตัว C2 อ่ะมันไม่ได้เข้าร่วมในปีที่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าปีนี้นางเพิ่งเข้าร่วม แต่ถ้าเกิดในเนื้อหาของ มังงะ Code Black ของจริงอ่ะเหมือน C2 จะเป็นสมาชิกของวง ตอนหลังเหมือนกันคิดว่านะอันนี้ผมไม่ได้ตามไอ้มังงะของ Code Black เลยเพราะว่ามันมีเป็นเล่มด้วยนะ ที่ญี่ปุ่นนะครับ โอเค ตัวของซูซาคุเนี่ยก็เป็น4ดาวนะครับเป็น มือกีตาร์นะครับตัว limit เป็น Queen type ก็เป็นตัว damage เนาะ ซึ่ง เวลาเราพูดถึงตัว damage เนี่ย Queen ค่อนข้างจะ เด่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย skill จะมาทรงไหน เพราะว่าตัวของลูรุชกับคาเรนเนี่ยมันเน้น stun กับชะงะไปแล้วถ้ากับตัวซูซาคุเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมหวังเรื่อง damage ตายตัวเยอะๆได้ไหมหรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่มันจะพอช่วยทีมอย่าง stun หรือชะงะเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ คือ ใครที่สุ่มได้ของปีที่แล้วอ่ะที่เป็นตู้นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวของลูรุช แต่ลูรุชเนี่ยจะดีสุด หรือ แต่ค่าเล่นเนี่ยก็คือพอใช้งานได้อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะครับ แล้วก็ตัวเชอรี่นี่ไม่ต้องพูดถึงเป็นตัวสามัญตัวใหม่เลยสำหรับคนที่ เบื่อหน้าเจเรเมียแล้วอยากจะเล่นแต่เชอรี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเจเรเมียก็ยังมีบทบาทสำคัญอยู่ในกลุ่มกองทัพบริทาเนียแต่ว่าเชอรี่จะเด่นในแอชฟอร์ดแทนนะครับ ทีนี้ก็จะประมาณนี้เนาะโอเค ถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์คร่าวๆไม่ว่าจะเป็น C2 เนาะ C2 มีสิทธิ์เป็น2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มลงใน Effort แล้วก็กลุ่มภาคีอาจจะเหมือนตัวลูรุช ส่วนของซูซาคุก็น่าจะ2กลุ่มก็คือกลุ่มลงในแอชฟอร์ดแล้วก็กลุ่มของหน่วยรบพิเศษ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าตัวของซูซาคุในจักรวาล Code Black เนี่ยตัวตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแนวเปล่าครับเนื้อเรื่องจะ ยังเป็นหน่วยรบพิเศษอยู่ก็เลยอาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม ที่เขาจะขายตัวซูซาคุหน่วยรบพิเศษ ก็ได้เพราะว่า ถ้าเกิดใคร จำได้ว่ามันจะมี challenge กลุ่มที่5ด้วยที่มันจะมี challenge ของ หน่วยรบพิเศษนะครับ หน่วยรบพิเศษเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่า ไม่ค่อยมีนักบินเก่งๆมีแต่ว่ามันค่อนข้างมีน้อย ถ้าเกิดไม่ได้ปั้นตัวหน่วยรบพิเศษนะหน่วยรบพิเศษนี่มีน้อยมากที่เก่งๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดตัว limit ตัวนี้จะชูโรงให้หน่วยรบพิเศษเก่งขึ้นก็ได้นะ โดยส่วนตัวก็คือถือว่าดีเลย นะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามารอลุ้น skill ในวันที่ patch เข้ามาเนาะก็คือวันที่8 กุมภาพันธ์ หลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่าย 3นะฮะ โอเครายละเอียดก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังสักหน่อยแล้วกัน ก็คืออีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์ภาคต่อจาก ปีที่แล้วของอีเวนต์ Code Black นะครับและในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการประกวด Code Black ด้วยกันเป็นการแข่งขันน่ะระหว่าง2วงนะ โดยจะมี login bonus เนาะแล้วก็มี ภารกิจแคมเปญนะครับโดย login bonus เนี่ยของเวนจะเป็นตั๋ว Backstage ของวง Neo และมีตัวแจกเป็นตัวมิเล่ที่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่อวยประธานมิเล่เนี่ยผมถือว่ามันคุ้มมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละครหรือว่า อ่ะโอเค skill ยังไม่รู้แต่ไม่เป็นไรแต่ผมสำหรับผมถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ส่วนเรื่องตู้กาชาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมน่าจะกดสุ่มหาลูรุชเหมือนเดิมว่า skill ลูรุชเนี่ยมันค่อนข้างช่วยทีมได้มากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดตัวของ C2 หรือว่าตัวของซูสคูเนี่ย มันจะมี skill ที่พอช่วยทีมอะไรได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์ใน patch ที่จะถึงนะครับก็คือวันที่8กุมภาพันธ์หลังเปิดต่อบ่าย 3เนาะเดี๋ยวเรามาค่อยวิเคราะห์กันแต่ว่าถ้าเป็นคลิปเนี่ยอาจจะมาอีกวันหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายไปละ